สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ ไดร์เวอร์นะครับ Epson แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแบบ การเชื่อมต่อแบบ Wi Fi นั่นเองนะครับ ก็คือไม่ไม่ได้ใช้สาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องไปโหลดตัวไดร์เวอร์มาก่อนนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้จะไม่มีแผ่นไดร์เวอร์มานะครับ ก็เข้าคลิกเอ้ค้นคำว่า Epson แอล แปดศูนย์ห้า ได้เลยนะครับ แล้วคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เมื่อเข้าไปก็พิมพ์รุ่นที่เราต้องการนะครับ แปดศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเอง ปึ๊บ นะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอันนี้มานะครับ อ่าก็กดกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมลบไปแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่ากดเซฟนะครับ ดูว่าเราเซฟไว้ที่ไหนนะครับ จะได้ไม่ต้องหา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายนะครับ ซ้ายปุ่มซ้ายของเมาส์นั่นเอง ดับเบิลคลิกสองที นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึง อ่าพอดีคอมเปิดหลายอย่างนะครับ จะจะรอแป๊บหนึ่ง อ่ะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็กดนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ ของโปรแกรมนั่นเองนะครับ กดตกลงนะครับ กดถัดไปนะครับ อ่าเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่า ไอ้ตัวนี้ก็คือถามว่าเติมหมึกหรือยังนั่นเองครับเราบอกทำแล้วนะครับ นะครับก็จะมาเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือให้เลือกการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเป็นการเชื่อมต่อแบบ Wi Fi นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นเองนะครับ กดถัดไป ก็รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นะครับ นะครับเขาก็จะให้เลือก ตัวเราเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ เราก็เลือกว่าจะใช้เชื่อมต่อกับอันไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าเขาจะขึ้นรหัสผ่านให้เราเลยนะครับ จากนั้นก็กด next ก็ในรุ่นนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องกรอกรหัสอะไรมากมายนะครับ ก็เขาให้กดที่ตัว Wi Fi ที่เครื่องนะครับ เราก็กดปุ่มที่ Wi Fi ที่ตัวเครื่องนะครับ ห้าวินะครับ เพื่อให้เพื่อให้เปิดระบบ Wi Fi นะครับ ส่งสัญญาณมาหากับคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ เมื่อเรากดเสร็จ เครื่องก็จะค้นหานะครับ ระบบไอตัวเครื่องปรินเตอร์นั่นเอง นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่าก็ติดการนะครับตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ก็กำลังติดตั้งตัวไดรเวอร์นะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้นะเท่าที่ลองก็ ติดตั้งไม่ยากแต่ไม่ยังไม่ได้ลองในทำก่อนที่จะถ่ายรีวิวนะครับ ก็คือทำ ทำพร้อมกัน แต่ว่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าอาจจะติดตั้งยากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะอัตโนมัติอยู่นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ ใช้งานในบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องเอาเครื่องมาต่อกับสาย ยู เอส บี ก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับ ก็สามารถตั้งตัวปรินเตอร์แยกไว้ได้นะครับสำหรับเครื่องที่มี Wi Fi ก็รอนะครับ โปรแกรมประมวลผล อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อแบบไว ผ่านเราเตอร์นะครับ ปกติแล้ว การเชื่อมต่อของ Wi Fi มันจะมีสองอย่างก็คือการเชื่อมต่อผ่านเราเตอร์กับการเชื่อมต่อแบบ Direct Direct ก็คือ เชื่อมต่อกับปรินเตอร์โดยตรงนะครับ แต่อันนี้ก็คือเพิ่มต่อผ่านเราเตอร์นั่นเอง ก็นะครับใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ ก็ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับคอมของเราด้วยนะครับ แต่ว่าคอมตัวนี้ก็ แรมก็ประมาณ สิบแปดจิกนะครับ นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับกำหนดค่าตัว ไอ พี ให้เป็นอัตโนมัตินะครับ ก็คือเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ง่ายดีนะครับ ง่ายกว่ากับเอ้ยง่ายกว่าแบบกำหนดเองนั่นเองนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ไอ พี ก็คือเหมือนกับ เรียกอะไรชื่อเครื่องนั่นเองนะครับอ่า อย่างอื่นผมติดตั้งไปหมดแล้วนะครับ ก็กดตัดไปถัดไปได้เลยนะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้พิมพ์หน้าทดสอบแล้วก็กดลองพิมพ์ดูนะครับ เพื่อจะรู้ว่า เพื่อจะรู้ว่าเครื่องที่เราติดตั้งเมื่อกี้นี้พิมพ์ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็กดปิด test ไปเลยอ่าเครื่องก็ปริ้นออกมาแล้วนะครับ อ่ะก็เสร็จนะครับการติดตั้งแบบ Wi Fi นะครับ ก็คือไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ อันนี้เขาก็จะตรวจสอบนะครับในส่วนอื่นๆของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ถือว่านะครับ ใช้งานง่ายอยู่นะครับ เชื่อมเชื่อมต่อแบบ Wi Fi ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นหน้าให้ลงทะเบียนนะครับ เราก็กดยกเลิกก่อนก็ได้ ถ้าเราจะไม่ยังยังไม่ลงนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้งไดรเวอร์นะครับ ก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสั่งปริ้นนะครับ ดูว่าสั่งปริ้นได้ไหมนะครับ เลือกเครื่องปริ้นนะครับมันจะมีสองแบบเห็นไหมครับ ก็คือไออันนี้ที่เราลงไว้เป็น ยู เอส บี นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแบบเครือข่ายไร้สายนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการตั้งค่าใดๆนะครับ ก็คือติ๊ก option ตรงนี้ได้เลยไอ้ ติ๊กปริ้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องค่าก็ต้องกดที่ option นะครับ เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าในการปริ้นนะครับ ก็นะครับเสร็จนะครับ การเชื่อมต่อแบบ ไร้สายนะครับ ก็คือเชื่อมต่อแบบ Wi Fi นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าทำมาง่ายกว่ารุ่นก่อนเยอะนะครับ ก็คือไม่ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่มีขั้นตอนเยอะเป็นส่วนมากเป็นแบบอัตโนมัติหมด ถ้าเขามองไม่เห็นลูกค้าก็กดตัว Wi Fi ค้างไว้อีกห้าวินะครับ เพื่อให้รีเซ็ตค่าเหมือนเหมือนเราเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธอย่างเงี้ยครับคล้ายๆกัน ก็นะครับติดขัดด้านใดนะครับ ก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ที่ Line at fixink นะครับ หรือทางเพจก็ได้นะครับ Fix Ink นะครับ สวัสดีครับ